สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตามช่องยูมารุมฮักในยูแล้วก็ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ในคลิปนี้ก็จะเอารายวันมาฝากนะคะ ก็คือ นิเคอิเช้าบ่าย ห้างเซ็งเช้าบ่าย แล้วก็จีนเช้าบ่าย ไต้หวันเกาหลี ลาวสตาร์มาฝากนะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวมาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากกินแบ่งของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเสมอควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้งนะคะ การลงทุนทุกครั้งมีความเสี่ยงใช้วิจารณญาณของตัวเองรับชมรับฟังนะคะ เพราะว่ายูมารุมฮักนยูหรือ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ไม่มียานวิเศษใดๆที่จะยังรู้อนาคตนะคะ ว่าตัวเลขจะมาตัวไหนเนาะเป็นแค่การคำนวณนำมาฝากนะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า วันนี้นะคะ หุ้นเช้าของ มายเลิฟ เจ เข้าเฉพาะนิเคอิเช้านะคะ ส่วนบ่ายแล้วก็ห้างเซ็งเช้าบ่ายหลุดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ นิเช้าให้เด่นเก้าห้านะคะ ก็คือเด่นเก้าห้าเนาะจับคู่นะคะ เก้าเจ็ด ห้าสอง เก้าห้า ห้าศูนย์ ศูนย์สอง สองเจ็ด สามตัวนะคะ สองเก้าเจ็ด เจ็ดห้าสอง ศูนย์เก้าห้า นิบ่ายนะคะ เด่นสามสี่จับคู่ สามหก สี่ศูนย์ สามสี่ สี่หนึ่ง หนึ่งศูนย์ ศูนย์หก สามตัวนะคะ ศูนย์สามหก หกสี่ศูนย์ หนึ่งสามสี่ ห้างเช้าเด่นศูนย์สามจับคู่นะคะ ศูนย์สาม สามแปด ศูนย์เจ็ด สามสอง สองแปด แปดเจ็ด สามตัว แปดศูนย์เจ็ด เจ็ดสามแปด สองศูนย์สาม ห้างบ่ายนะคะ เด่นสามศูนย์ จับคู่สามสี่ ศูนย์เจ็ด สามศูนย์ ศูนย์แปด แปดเจ็ด เจ็ดสี่นะคะ สามตัว เจ็ดสามสี่ สี่ศูนย์เจ็ด แปดสามศูนย์นะคะสำหรับ ห้างบ่ายนะคะ เรามาดูกันที่จีนนะคะ จีนเช้าบ่ายนะคะ วันนี้จีนเช้าบ่ายหลุดต้องขอโทษขออภัยนะคะ ส่วนไต้หวันเข้าเด่นสี่นะคะ แล้วก็เกาหลีเข้าตัวเด่นสามนะคะ เรามาดูของพรุ่งนี้ค่ะ จีนเช้าให้เด่นเก้าสองนะคะ จับคู่ เก้าแปด สองห้า เก้าสอง สองเจ็ด เจ็ดห้า ห้าแปด สามตัวนะคะ ห้าเก้าแปด แปดสองห้า เจ็ดเก้าสองนะคะ จีนบ่ายเด่นศูนย์สอง จับคู่ ศูนย์หนึ่ง สองห้า ศูนย์สอง สองเจ็ด เจ็ดห้า ห้าหนึ่ง สามตัวนะคะ ห้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองห้า เจ็ดศูนย์สอง ไต้หวันค่ะเด่นหกห้า จับคู่ หกสี่ ห้าเจ็ด หกห้า ห้าศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดสี่นะคะ สามตัว เจ็ดหกสี่ สี่ห้าเจ็ด ศูนย์หกห้านะคะ เกาหลีเด่นศูนย์สาม จับคู่ ศูนย์ สอง สาม เก้า ศูนย์ สาม สาม แปด แปด เก้า เก้า สอง สามตัวนะคะ เก้า ศูนย์ สอง สอง สาม เก้า แปด ศูนย์ สาม นะคะ เกินน้ำลายไม่ทันต้องขอโทษขออภัยนะคะทุกคน <laughs> มาต่อกันที่ลาวลาวสตาร์วันนี้ก็เข้านะคะ ก็คือเข้าตัวเด่นเก้าในสูตรมีศูนย์นะคะ จับไม่ได้ก็เข้าตัวเด่นเก้าไปนะคะ ใครลงทุนเป็นถึงจะได้นะคะ มายเลิฟบอกเนาะ ส่วนพรุ่งนี้ลาวสตาร์ให้เด่นเก้า เจ็ดนะคะ จับคู่ เก้า เจ็ด เก้า สอง เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สามตัวนะคะ สอง เก้า เจ็ด ห้า เก้า สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ตัวนะคะ ห้า สอง เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง เด่นเก้า เจ็ด เดี๋ยวเรามาต่อคลิปหน้านะคะ คลิปนี้เดี๋ยวยาวเกินไปเนาะ เดี๋ยวมาเจอคลิปหน้าก็คือฮานอยแล้วก็สามรัฐและดาวโจนส์เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ